เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร เพื่อนๆหลายคนเคยได้ยินประโยคนี้กันไหมครับ และเคยสงสัยไหมครับว่าบางครั้งบางทีทำไมเราถึงไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่เราปรารถนา เขาบอกว่าโลกนี้นะครับคือพลังงาน และทุกอย่างบนโลกนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยพลังงาน ตัวเราเองก็คือพลังงานครับ ดร.โจ ดิสเพนซ่านะครับได้บอกไว้ว่า เราจะได้ในสิ่งที่เรามีพลังงานเดียวกัน พลังงานเดียวกันนะครับจะถูกดึงดูดซึ่งกันและกัน จะดึงดูดเข้าหากัน คลื่นพลังงานต่างกัน ก็จะผลักออกจากกัน เพราะคลื่นพลังงานนั้นก็จะไปจับกับคลื่นเดียวกันนะครับ แล้วทีนี้ทำไมหลายสิ่งหลายอย่างที่เราปรารถนา แล้วเราถึงไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ วิธีการง่ายๆนะครับ ให้เราลองเช็คพลังงานของเราดูว่า ตัวเราเองนะครับที่เป็นคลื่นพลังงานเนี่ยเราอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ครับ ความสำเร็จก็จะมีคลื่นของความสำเร็จเห็นไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จก็จะมีคลื่นแห่งความสำเร็จ คนที่มีความมั่งคั่งนะมีทรัพย์สินนะครับ หรือครอบครองหลายสิ่งหลายอย่าง ก็จะมีคลื่นพลังงาน เงินก็เป็นพลังงาน เงินปริมาณจำนวนมากก็เป็นคลื่นพลังงานระดับสูงครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราลองเช็คคลื่นพลังงานของเราว่า เรามีคลื่นพลังงานที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วเราปรารถนาแล้วหรือยังนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเรามาจูนคลื่นของเราให้ตรงกับร่องความถี่นั้นๆครับ เราดูครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงที่เราอยากจะมีผลลัพธ์แบบนั้น เขาอยู่ในคลื่นพลังงานแบบใด มีความรู้สึกแบบใด ให้เราพาตัวเองนะครับ มาปรับจูนคลื่นให้ตรงครับ แล้วเดี๋ยวจะเกิดการดึงดูดตามกฎจักรวาล และขอย้ำว่ากฎก็คือกฎครับ ต่อให้เรารู้หรือไม่รู้ครับ ต่อให้เราทำหรือไม่ทำแต่กฎก็ยังคงดำเนินต่อไป หากชอบคลิปนี้และเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง KruGolf กันด้วยนะครับ